เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านยามเช้าๆนะครับขณะนี้ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านได้จาริกธุดงค์นะครับออกจากโรงเรียนเทศบาล วัดมณีไพศาลนะครับยามเช้านี้นะครับ โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับยามเช้าๆนะครับ
มันด้วยวิริยะนะ หนักกว่าที่ปัญญา
เอากระเป๋าถอยไปยกจะนมขึ้นนะกระเป๋าเอาออกเลย
กระเป๋าเอาออกครับกระเป๋าออก
ขอถอยไปข้างหลังยกนมถวายฮะ
สองมือจ้ายกของก็แทนพระสองมือนะจ๊ะ
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับนั่งเลยครับนั่งเลย นะครับ
โทรศัพท์วางนะครับวางนะ อยู่ตั้งหลายวันยังไม่จะมาถ่าย
พี่อย่าไปแคปเอาของผมได้เลย
ขอให้หลวงตาสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
ยกของทั้งหมดเลยยกของขึ้นเลยครับยกของนะ ไม่ต้องก้มกราบนะครับ
ยกเลยจ้ะยกเลย
เราให้ท่านเคาะหัว
พนมมือเลยลูกพนมมือเลย
ครับสวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคนนะครับ
พนมมือเลย
โทรศัพท์วางไม่ทันครับ วางแล้วก็ถ้าไม่วางท่านไม่เคาะนะครับ
โทรศัพท์มือถือวางก่อนนะครับต้องวางก่อนนะถ้าถือต้องไม่เคาะ
ถ้าไม่วางท่านไม่เคาะนะครับ ยกน้ำขึ้นถวายฮะยกน้ำขึ้นครับ ผู้หญิงอย่าบังเลนไม่ได้นะครับ
ตะแคงเอาตะแคงจ้ะตะแคงซ้ายเนี่ยตะแคงเหมือนผมเดินกันเนี่ย
อย่าอย่าบังนะครับ เปิดหมวกเด็กให้ด้วยครับหมวกเด็กครับ
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับ
พวงกุญแจวางลงครับ
โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลนะครับ
จับน้ำมาจับน้ำครับ
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับ ตอนนี้ออกจากหน้าประตูโรงเรียนแล้วนะครับออกจากหน้าประตูโรงเรียนแล้ว
พวงมาลัยใส่แขนครับพวงมาลัยใส่ ตัวเองครับ
นะครับนี่ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับท่าน รอรับพรจากหลวงตาบุญชื่นนะครับ
มันต้องก้มหน้าลูกมองหน้าหลวงตาไว้ลูกครับขอบคุณเจ้าที่ตำรวจจากสภ.แม่สอดนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิพิทักษ์การแม่
หลวงตายิ้มแต่เจ้าเลยวันเนี้ย
ไม่ต้องกราบครับไม่ต้องกราบนะครับไม่ต้องกราบนะ
เตรียมเตรียมยกนะครับคุณแม่ยกไว้ก่อนอ่ายกไว้ก่อนนะให้ท่านรับให้ก่อนค่อยค่อยวางครับ ยกยกยกของถวายก่อนคุณแม่
ยกของถวาย
ของถวายของถวาย เตรียมยกนะครับ สาธุสาธุครับ วันที่สองนะครับเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ตอนนี้หลวงตาท่านจะเลี้ยวนะครับ
ตรงนะครับเราตรงนะครับเราตรงครับเราตรง
เลี้ยวไหม ตรง ท่านจะตรงนะครับ หลวงตาท่านไม่ได้เลี้ยวท่านตรง
ครับ
มาฝั่งนี้ครับหลวงตา
เราเราเราตัดตรงออกข้างหน้าครับไม่ไม่ต้องอ้อมครับ
ไม่ต้องอ้อม
ตอนมามาเอ่อ เลี้ยวฝั่งขวานะครับเนาะ แต่ตอนเอ่อตอนไปหลวงตาท่านจะตรงนะครับ
ยกเลยครับยกเลยหลวงตามาแล้วครับยกเลยจ้า
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้า
ถ้าจะเข้าหัวต้องวางโทรศัพท์ ไม่ต้องกราบครับไม่ต้องครับ
เงยหน้าขึ้นเลยไม่ต้องก้มจ้ะ
ไม่ต้องก้มก็ได้
ตั้งใส่กระเป๋าไว้ก่อน
ตั้งใส่กระเป๋าไว้ก่อนครับ
ตั้งใส่กระเป๋าไว้ตั้งใส่กระเป๋าไว้ก่อน
ใส่กระเป๋าก่อนครับ
โอ้ป่วยด้วยเนาะขอให้แข็งแรงเด้อ เอาไว้หมดตาเลย อ้าว
ครับก็ พี่ๆเอ่อ คุณหมอบอกว่าให้เก็บสตังค์ใส่กระเป๋านะครับท่านไม่ยอมเก็บเนาะ หลวงตาท่านมาถึงหลวงตาท่านก็จะเดินผ่าน นะครับท่านก็เก็บไว้นะครับ อ่ะยกของถวายเลยนะครับ พระอาทิตย์เริ่มออกแสงแล้วนะครับตอนนี้ ครับเช้านี้หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงหน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับอำเภอแม่สอด นะครับนี่ หน้าการไฟฟ้าอำเภอแม่สอดนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน อ่ะมาเลยพี่นั่งรอเลยนะครับ
ไปข้างหลัง
นะครับหน้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแม่สอดนะครับสาขาอำเภอแม่สอดนะครับนี่ก็มี เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านะครับท่านมารอรับพรจากหลวงตาบุญชื่นนะครับ แม่หลวงตาไม่ให้ปูผ้าเด้อ คุณหลวงตาไม่ให้ปูผ้าครับยกแต่น้ำถวายเลยครับครับผมสาธุครับผม สาธุครับผม ครับสวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคนนะครับ เตรียมยกน้ำขึ้นนะพี่นะ อ่าแบบนั้นนะครับ หลวงตาขอรับแล้วถ้าเราอยากได้เป็นน้ำมงคลเราสามารถแกะได้นะครับแกะเอาได้นะครับผม หลวงตายิ้มนะครับ บางคนบางท่านนะครับก็ยังไม่รู้ข่าวก็มีนะครับเนาะ บางคนบางท่านก็ไม่รู้ข่าวว่าหลวงตาท่านจะธุดงค์มาเส้นนี้ผมเองผมก็ยังไม่รู้เลยว่าท่านจะมาเส้นนี้นะครับคิดว่าท่านจะกลับเส้นเดิมนะครับ นี่ครับก็พี่ๆท่าน ส่งหลวงตานะครับ อ่า
ขอให้หลวงตาสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สาธุสาธุครับ ครับตอนตอนนี้หลวงตาท่านธุดงค์มามุ่งสู่ถนนเส้นหลักแล้วนะครับอ่า เงยหน้าไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังเลี้ยวนะครับอ่าตรงนี้จะเป็นแยกไฟแดงนะครับ อ่า
นี่แยกแม่ละมาด
แยกแม่ละมาด
แยกทางไปแม่ละมาด
อ่าแยกเป็นแยกอ่าเส้นทาง
ไปแม่น้ำเมย
อ่าแม่ละมาดนะครับ
ตลาดริมเมย
นะครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ คุณตานะครับ
เอากระเป๋าตั้งอยู่ตรงนี้เลยครับ
อ่ะ
วางพื้นเลยครับโอเคครับ
คุณตานะครับ
น้ำชาไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำน้ำชาไม่มีน้ำตาลค่ะ อันนี้เป็นสมุนไพรแช่เท้าได้อะค่ะเป็นพวกขมิ้น
ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะ หลวงตาท่านเมตตานะครับท่านรับแล้วท่านให้คืนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ